ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนสิงหาคม 2566 เพื่อรับฟังการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนำเสนอร่างแผนการวิจัยพื้นที่สูงระยะ 4 ปี พุทธศักราช 2567 ถึง 2570 กลไกขับเคลื่อนงานวิจัยบนพื้นที่สูงเพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในการยกระดับการพัฒนาพื้นที่สูงทุกมิติ ภายใต้การบูรณาการ 33 หน่วยงาน โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ เป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนา และจะนำเสนอต่อคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนงานโครงการหลวง ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อบรมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพแบบไม่พลิกกลับกอง ถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกไม้ผล การเลี้ยงสุกร และทำอาหารเลี้ยงสัตว์สูตรประหยัดแบบธรรมชาติ รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานและไม้กวาดดอกหญ้า ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 7 แห่ง ส่วนการพัฒนาศักยภาพเยาวชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ มีกิจกรรมพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมอบรมความรู้แก่นักเรียนในสถานศึกษา 4 แห่ง นอกจากนี้มีคณะจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เข้าไปศึกษาดูงานการส่งเสริมอาชีพทางเลือกทดแทนฝิ่น ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ การเลี้ยงปลาเทราต์ ปลาสเตอร์เจียน ที่ศูนย์วิจัยประมงที่สูงดอยอินทนนท์ ต่อยอดความร่วมมือด้วยการจัดทำหลักสูตรฝึกปฏิบัติการเลี้ยงปลาเทราต์และปลาสเตอร์เจียนแก่เจ้าหน้าที่ และเกษตรกรในพื้นที่ปูเตาทาวน์ชิป ชายแดนเมียนมา จีน ภูฏาน บริเวณแม่น้ำเมลิกา ถือเป็นการเผยแพร่รูปแบบการพัฒนาทางเลือกให้เกิดประโยชน์ไปยังนานาชาติ จากนั้นร่วมประชุมแผนปฏิบัติการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาพื้นที่สูง โดยจัดทำแผนปฏิบัติการในพื้นที่สถานีวิจัย สถานีเกษตรหลวง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 39 แห่ง เพื่อสอดรับกับบริบทของชุมชนบนพื้นที่สูง รองรับความเปลี่ยนแปลงและการแปรปรวนของโลกทุกมิติ มุ่งเน้นความคล่องตัว ตอบโจทย์ความต้องการ สามารถดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ ทั้งยังเป็นกรอบการดำเนินงานแก่หน่วยงานสนับสนุน นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนพึ่งพาตนเอง ตามพระบรมราโชบาย